คณะกรรมการที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการจัดงานเลี้ยงแสดงมุทิตาจิตประธาน กตตร.จังหวัดสมุทรปราการเกษียณอายุราชการที่ร้านอาหารเรือนเพชรถนนศรีนครินทร์ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการเฮียเอี๋ยวสุดใจจิรยาภากรประธานที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการและพันตำรวจเอกพัลลภ อแรมล่ารองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการกรรมการ กตตร.จังหวัดสมุทรปราการนำทัพคณะกรรมการ กตตร.และคณะกรรมการที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการจัดงานเลี้ยงแสดงมุทิตาจิตเนื่องในโอกาสประธาน กกตร.จังหวัดสมุทรปราการนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเกษียณอายุราชการทั้งนี้เพื่อเป็นการมุทิตาแก่ผู้เกษียณอายุราชการยกย่องเชิดชูเกียรติและแสดงความขอบคุณแด่ผู้เกษียณอายุราชการที่ได้ร่วมปฏิบัติราชการและได้สร้างผลงานที่มีประโยชน์ต่อจังหวัดสมุทรปราการโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายชาติชายอุทัยพันธ์ประธาน กกตร.จังหวัดสมุทรปราการนางศศิวิมลอุทัยพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนายธริศสำราญเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนางรัชนีวรรณสำราญเวชรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการพลเอกบุญเกิดวาดวารีประธานชมรมชาวสมุทรปราการที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักโดยมีกรรมการ กตตร.จังหวัดสมุทรปราการและคณะกรรมการที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการร่วมให้การต้อนรับโดยบรรยากาศภายในงานเลี้ยงแสดงมุทิตาจิตเกษียณอายุราชการพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผบก.พจว.สมุทรปราการรองประธาน กตตร.สมุทรปราการกล่าวเปิดงานแสดงความรู้สึกและแสดงความขอบคุณแด่ผู้เกษียณอายุราชการโดยมีการแสดงพื้นบ้านล้านนาการตีกลองสะบัดชัยพร้อมชมวิดิทัศน์ชีวประวัติประธาน กตตร.จังหวัดสมุทรปราการเฮียเอี๋ยวสุดใจจิรยาภากรประธานที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยรองประธานที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการขึ้นกล่าวความรู้สึกแสดงความขอบคุณแด่ผู้เกษียณอายุราชการจากนั้นนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการฐานะประธาน กตตร.จังหวัดสมุทรปราการขึ้นกล่าวความรู้สึกกล่าวความประทับใจและกล่าวคำอำลาพร้อมด้วยนางศศิวิมลอุทัยพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการโดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษา กตตร.จังหวัดสมุทรปราการร่วมมอบของที่ระลึกโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นโดยไฮไลท์ของงานประธาน กตตร.จังหวัดสมุทรปราการนายชาติชายอุทัยพันธ์ขึ้นโชว์เล่นกีตาร์ไฟฟ้าร่วมกับเพื่อนนักดนตรีที่เคยร่วมกันมาโดยมีพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผบก.พจว.สมุทรปราการรองประธาน กตตร.สมุทรปราการขึ้นแจมร้องเพลงด้วยสร้างสีสันและสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก
ก็ยืนยันว่าสมุทรปราการ กับผมยังรักกันตลอดมาอยู่ที่นี่4 ปี ผมมีกัลยาณมิตรที่ดีมากๆที่นี่ยืนยันอย่างนั้น แล้วก็จะไม่ลืมนะครับความ มีความสุข มีความสบายใจการทำงานที่นี่กับฝ่ายตำรวจเองยืนยันครับ 20 ปี เรารักกัน ใครรู้จักผมจะรู้ว่าผมไม่เคยคิดอะไรกับ ทำอะไรให้ท่าน มีความเป็นข้อหมองใจซะด้วยซ้ำไป ด้วยความรักความผูกพันก็ทำงานนั้นตำรวจกับฝ่ายปกครองต้องเดินด้วยกัน นั่นถึงจะทำงานสำเร็จ นะครับขอบคุณเหี่ยวทุกอย่างนะครับในเรื่องที่การสนับสนุนการทำงานของตำรวจ ในเรื่องส่วนตัวนั้นกกตรหลายท่านไม่รู้จักกันในฐานะกกตรนะครับเรารู้จักกันในฐานะส่วนตัวด้วยนะครับมีปฏิสัมพันธ์กันในหลายๆเรื่องนะครับไม่เฉพาะงานในหน้าที่นะครับวันนี้ ถึงจะใกล้จะเกษียณแต่ยังมีความสุขกับที่นี่และคิดว่าคงจะมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพวกเราตลอดไปนะครับผมและครอบครัวขอบคุณทุกอย่างที่สมุทรปราการมอบให้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน